บอย ปกรณ์เปิดใจเสียงสั่น แจงปม ดิไอคอน เผยชื่อคนมาติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์ ต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่ประชาชนให้ความสนใจ และจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับกรณีของบริษัทดัง ดิไอคอน ที่ประกอบธุรกิจอาหารเสริมและขายของออนไลน์เพราะมีดาราและคนดัง มีชื่อเป็นผู้บริหารและร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทแห่งนี้ด้วย ต่อมามีผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับตำรวจ หลังต้องสูญเงินจากการร่วมลงทุนทำธุรกิจกับบริษัทนี้ทำให้สังคมถามหาความรับผิดชอบจากผู้บริหาร รวมถึงกลุ่มดาราที่มีชื่อเป็นผู้บริหาร และร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทแห่งนี้ด้วย ต่อมาพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ซึ่งปรากฏภาพเป็นพรีเซนเตอร์ของ The Icon Group ยืนยันว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์สินค้าเท่านั้น ไม่ได้มีตำแหน่งบริหารใดๆ ใน The Icon Group และไม่ได้ถูกเรียกเป็นบอสด้วย ล่าสุดในรายการโหนกระแสวันนี้ บอย ปกรณ์ก็ได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าว ว่าที่มาเพราะร้อนใจ หลังจากมีประเด็นดังกล่าว ก็ได้ติดต่อมาทางหนุ่มกรรชัยก่อนหน้านี้แล้ว แต่ขอเตรียมเอกสารหลักฐานเพื่อมาชี้แจงให้เรียบร้อยก่อน บอย ปกรณ์กล่าวว่าหลังจากมีผู้เสียหายออกมาพูดเป็นจำนวนมาก ยิ่งรู้สึกเสียงสั่น รู้จัก The iCon เพราะว่าบอสพอติดต่อมา รู้กันตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เคยได้รับการติดต่อมาเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับสินค้าเวย์โปรตีน สัญญา หนึ่ง ปี ครบ หนึ่ง ปีไม่ได้มีการต่อสัญญา เว้นว่างตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต่อสัญญาปีต่อปี ในสัญญาแค่เป็นผู้แสดงแบบเท่านั้น ยืนยันว่าในใบสัญญาไม่ได้มีการชักชวนคนให้มาทำธุรกิจด้วยกัน ในใบสัญญามีหลักฐานชัดเจน หากเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบตนก็ยินดี หลักๆเป็นแค่พรีเซนเตอร์สินค้า ถ่ายภาพนิ่ง วิดีโอ รวมทั้งออกกิจกรรมอีเวนต์ หลักๆมีเท่านี้ และอาจจะมีไปออกรายการเพื่อโปรโมทสินค้า และในการว่าจ้างงานไม่ได้มีการชักชวนมาซื้อสินค้า ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้เป็นบอส ไม่ได้เป็นผู้บริหาร กล้าพิสูจน์จากทางตัวแทนและผู้เสียหาย ยืนยันไม่ได้เป็นบอส